อืม อ่า มากันหรือยังนะ เน็ตก็สีแดงเช่นเคย และเปลี่ยนเป็นสีเขียว สวัสดีค่ะ โทรมไหมโทรมมากเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเลทนานเลย เพราะว่า ไม่สบาย ไปโรงพยาบาลมาครับ เนตสีเขียวนะวันนี้ <laughs> ขอโทษที่หันถอนหายใจ ไม่อยากมาไลฟ์เลย เพราะว่าจะทำให้ทุกคน เป็นห่วงหรือเปล่า <laughs> สวัสดีค่ะ ไม่ว่างเหรอเรื่องไลฟ์ ก็เดือนนี้มีอะไรเยอะมากๆเลย ก็เลยยังปรับตัวไม่ค่อยได้ แต่ว่าตอนนี้เริ่มปรับตัวได้แล้วนะ ภาพไม่ชัดเหรอ ทำไมไม่ชัดล่ะ ไม่พัก ไม่สบายพักผ่อนก่อนก็ได้ อืม ไปตรวจมาก็ ขยับแบบว่าช่วง ช่วงเนี้ยไม่ได้ แบบว่าต้องหันไปพร้อมๆกับหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนมันอักเสบแล้วมันบวมช่วงหลังตรงนี้ ใช่ ช่วงหลังตรงเนี้ยมันบวมๆแล้วเวลาหัน หรือว่าก้มเงยอะไรเงี้ยมันก็จะปวด ปวดเสร็จแล้วมันมันแบบว่าใช้ชีวิตลำบากมาก <laughs> พูดอะไรเนี่ย เออโสมโสม ใช่ ก็เป็นมาตั้งแต่ วันที่สองกุมภาแล้วเราก็ไม่รู้ไงว่ามันเป็นโรคหรือเปล่า แต่ว่า มันมันเหมือนเป็นการปวดปกติใช่ไหม แบบว่าเป็นการปวดที่เหมือนออกกำลังกายเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่า มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอดูก่อนนะ ชึบ ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะหนูก็แบบว่าลอยมากตอนที่ไปหาหมอ เพราะว่ากลัวแบบว่าเราต้องได้ฉีดยาอะไรแบบนี้ ตอนแรกคุณหมอจะให้ฉีดยาไหม แต่ว่าหนูขอกินยาก่อนดีกว่า ใช่ เป็นเกือบเดือนแล้วเพิ่งไปหาหมอ ดีนะที่ไปวันนี้อ่ะ <laughs> พักผ่อนนะ ขอบคุณนะ เจดาไม่ได้มาเอาของที่ห้องพี่หรอ <laughs> นึกว่าเจดามา <sighs> ถอนหายใจอีกแล้ว <laughs> วันนี้ไลฟ์กี่ชั่วโมงดีนะ กล้ามเนื้ออักเสบหรือเปล่าอ้าไม่รู้พี่มิ้งอ่านตรงไหน พี่มิ้งอ่านอยู่เมื่อกี้ ไม่น่าใช่อันนี้นะ เอ๊ะ แป๊บนะ อึ๊บ เก็บก่อน ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ ไม่อยากให้ทุกคนไม่สบายใจเลย แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าบอกไปก็ได้ว่าเราไปโรงพยาบาลมาอะไรแบบนี้ ดูตรงไหนเนี่ย หนูจะบอกทุกคนยังไงดีว่าหนูเป็นอะไร <laughs> หนูอธิบายไม่เป็นอ่ะ <laughs> เป็นเอ่มงำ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 ได้ยามาสี่ตัวค่ะ ยากินสอง ยาทาหนึ่ง แล้วก็ยาพ่นหนึ่ง อืม แง่หายไวๆกอดแน่นๆ กอดไม่ได้กอดเจ็บนะ <laughs> ช่วงนี้ก็เลยต้องงด งดออกกำลังกายแบบว่าหนึ่งอาทิตย์ก่อน แล้วก็ดูอาการว่าดีขึ้นไหม ใช่ อืม พี่เหมยเขาดูยังไงว่าเราเป็นอะไร เขาเขียนไว้ตรงไหน พี่เหมยอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะหันก่อน ไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวคุยกับใครเนี่ย <laughs> อืม อ่า นี่ไง นี่ไง ตรงนี้อาการปวดบ่าซ้ายร้าวขึ้นคอ เขาเขียนมาแบบนี้นะ ปวดบ่าซ้ายร้าวขึ้นคอแบบกระดูก ไม่ ไม่ถึงกระดูกมั้ง คุณหมอเขาอธิบายเยอะอยู่ แต่แบบว่าเราต้องดูแลช่วงนี้ ใช่ อืม เป็นห่วง เอ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> อืม ใช่คอแข็งเลย ที่จริงมันก็ปวดแหละ แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้ หันแปลกๆ ใช่ หันแปลกๆ เหมือนเป็นหุ่นยนต์เลย ทำอะไรก็ลำบากมากๆ แบบว่าล้างหน้าก็แบบ <laughs> ต้องใช้แก้วน้ำ แปรงฟันล้างเอา เพราะว่าเราแบบยกแขนสองข้างพร้อมกันไม่ได้ ไม่งั้นมันจะแบบปรึ๊บมาถึงตรงนี้ แสดงว่าหัวเราะแรงไม่ได้สินะ ไม่ได้หัวเราะแล้วมันก็จะแบบเจ็บๆ นิดหน่อย หายไวๆนะ ขอบคุณค่ะ ก็ช่วงเดือนนี้ใช่ไหม เป็น จะที่จริงจะมาเล่า จะมาเล่าว่าเดือนนี้ทำอะไรแบบว่าหลายๆอย่างมากๆ ก็เลยไม่ได้มาเลย แล้วคิดว่าเดือนนี้มีสามสิบวันปกติ ก็เลยไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้มีแค่ยี่สิบแปดวัน แชมพูหมอขอวินิจฉัยว่าคุณเป็น นางแฟ้ ว้าเป็นนางแฟ้ซะแล้ว อืม กินยาไปแล้วเมื่อกี้ ไม่ได้ง่วงนะ <laughs> ไม่ได้ง่วงแต่ง่วงมากเลย ไหนดูสิอะไรอ่ะ โอ้ย อะไร เหมือนกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังจนต้องพัก ค่อยไปขยับหายไวๆ อ๋อ หนูก็ไม่เคยเป็น แต่ว่า อืม เหมือนว่าเราก็แบบว่า เก็บไว้นานจนมันแบบปวดมากๆ เพราะว่าเมื่อเช้าอะตื่นมาก็แบบว่า รู้สึกว่านอนต่อไม่ได้แล้วอะต้องแบบลุกขึ้นมา แล้วก็แบบ search หาว่าเราเป็นอะไร ใช่ แล้วตอนเย็นเขาก็พาไปหาหมอพอดี ตอนแรกจะไม่ไปแต่ดีที่ตัดสินใจไปก่อน ยายดูซึมๆเลยน้องเรา ต้องกินยาแล้วง่วงควรนอนพักนะ อืม เพราะว่านัดทุกคนไว้แล้วไม่อยากผิดนัดทุกคน
หันไม่ได้
<laughs> สวัสดี เดินผ่านได้เลย เหนื่อยมากไหม
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะเลย ช่วงนี้ไม่แกล้งแล้วพักผ่อนนะ
ช่วงนี้คอจะแข็งนิดนึง
อืม ใช่คอจะแข็งนิดนึง จีดาก็พักผ่อนเยอะๆนะ กินยาหรือยัง กินยาแล้วค่ะ กินยาไปเมื่อกี้เลยเพราะว่าเพิ่งกลับแล้วก็ได้ยามากินสองอันสองตัว พี่มามิงเดินผ่านค่ะเมื่อกี้
ถึงกับจำกันไม่ได้
<laughs> เหมือน member ร่างกายช้ำกันเยอะเลยเปล่า
ต้องแต่งหน้า
อืม ไม่รู้ <laughs> ก้า <laughs> ไปนอนพักผ่อนได้แล้ว ไม่นะทุกคนไว้แล้ว เดี๋ยวอยู่กับทุกคนแป๊บนึงแล้วกัน พรุ่ง เอ้ย วันศุกร์เหมือนโรงเรียนจะหยุด งั้นเรามาคุยกันวันศุกร์ด้วยดีไหม เอ๊ะ วันศุกร์ได้วางตารางไว้หรือเปล่า <laughs> พักได้นะ พักตรงนี้เหรอ ไม่ได้ ต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าก้มฟุบโต๊ะไม่ได้แล้ว ก้มฟุบโต๊ะก็จะปวด และแป๊บเดียวพอนะ ได้เลย อยากอยู่กับทุกคนนานๆ ไม่ได้คุยกันนาน ยีราฟเดินผ่าน ใช่ ยีราฟเดินผ่าน ผ่านไปเมื่อกี้ ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น ไม่เห็น เดี๋ยวต้องเคลื่อนนิดหน่อย <laughs> หนูมองยากมากเลยอ่ะ มัน มัน <laughs> มันแบบ มันต้องก้มลงไปแล้วหนูอยู่ไกล แล้วใส่แว่น มันก็เลยอ่านหนังสือไม่ค่อยทันเท่าไหร่ อยากเห็นแชมพูเต้นวาโลตะ โอ้ ตอนนี้ <laughs> เต้นข้างเดียวค่ะ ข้างนี้ใช้แรงมากไม่ค่อยได้ <laughs> นอนพักผ่อนก็ได้ครับ ถ้าไลฟ์ไหว โอ้ แป๊บนึง แป๊บนึงก็ได้ค่ะ คิดถึงมากๆแต่อยากให้แชมพูพักผ่อนนะ หนูก็คิดถึงทุกคนนะ เอางี้ดีกว่า เรามาเล่าเรื่องเดือนนี้กันดีกว่าว่าเราทำอะไรไปบ้าง ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ เริ่มปรับตัวได้หลายๆอย่างแล้วค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งแบบว่า เอ่อ ยังไงดี <laughs> เล่าอะไรดี <laughs> เอา เอาเรื่องเรียนก่อนแล้วกัน เรื่องเรียนก็ปรับตัวได้เยอะมากแล้ว ก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องเรียนนะคะ ก็ไปได้แล้วเพื่อนๆก็ใจดี คุณครูก็ใจดีเขาช่วยเราหลายๆอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็ มีเรื่องซ้อม เรื่องซ้อมก็เริ่มปรับตัวได้แล้ว เพราะว่าเราก็เต้นมาหลาย หลายแบบแล้วใช่ไหม ว่าแบบว่าเพลง หนึ่งศูนย์หก เพลงวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้ แล้วก็เต้นเพลงพวกรีบอนอะไรอย่างนี้ แล้วก็พอรู้ท่าบ้างแล้วว่า เอ้ย เราต้องขยับร่างกายแบบไหน แล้วพอมาเรียนเต้นอื่นๆ แล้วก็โอเค แล้วก็ปรับตัวได้ ร้องเพลงก็โอเคนะ แล้วก็ปรับตัวได้เหมือนกัน ทุกอย่างเดือนนี้เข้าที่มากๆ แต่ว่าที่ยังไม่เข้าที่ก็เรื่องน่าจะเป็นเรื่องแฟนคลับค่ะ แบบว่าเราไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์หรือว่ามาโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราสา- สามารถทำสองอย่าง ยังไง <laughs> พูดยังไง เราทำสองอย่างรวมกันยังไม่ค่อยทัน ก็เลยต้องแบ่งเวลา เรื่องนี้ด้วย ใช่ แต่เรื่องอื่นๆดีแล้ว เก่งไหม <laughs> คอยังไม่เข้าที่ โอ้ อย่าแซวสิ <laughs> ใช่ คอยังไม่เข้าที่ เวลาหัวเราะมันจะปวดแบบ ช่วงเนี้ย ช่วงหลัง ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าหัวเราะแรงๆไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ รอเดือนหน้านะ เดี๋ยวจะแบ่งเวลาให้ดีๆเลย วาดรูปให้แล้วนะ พักผ่อนด้วย อ๋อใช่ แล้วก็มีเรื่องโซเชียลที่จะได้เข้าไปแบบกดไลค์ทีเดียวเยอะๆ เรื่องที่ทุกคนแท็กมา ใช่ หนูจะไปกดไลค์ทีเดียวเยอะๆ ก็รอวันนั้นนะคะ Lucky Day ค่ะ <laughs> วันที่ทุกคนจะได้รับของขวัญนั่นเอง เหมือนเป็นแซนตี้ไหม แจกของขวัญ <laughs> วันนี้โทรมหน่อย จำไม่ได้ละ <laughs> จำหน้าตัวเองไม่ได้แล้ว <laughs> แป๊บหนึ่ง นั่งนานๆไม่ได้ต้องเอนหน่อย <laughs> ดูแลตัวเองด้วยนะ กลับมาแล้ว เหมือนมีเบาะไหม แต่ไม่มีเอนเอง <laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ ได้เลย แต่ว่าหนูยังไม่ได้แบบว่าทอดทิ้งทุกคนนะคะ หนูแบบว่าดูทุกคนอยู่ตลอดเลย แต่แค่ไม่ได้แบบว่าแสดงว่าหนูกำลังดูนะ อะไรอย่างนี้ เวลาสตอรี่ก็เหมือนกัน บางทีก็ไม่ได้ถ่าย แต่ว่าลงอยู่นะ อาทิตย์หนึ่งประมาณสี่ครั้ง ห้าครั้ง หรือว่าอาจจะลงทุกวันแต่ไม่ใช่หน้าตัวเอง <laughs> เพราะว่าหน้าโทรม หายไวๆนะ ขอบคุณค่ะ กินน้ำก่อน <laughs> เห็นคุณหมอบอกว่ายานี้ต้องกินน้ำเยอะๆ ค่ะ คุณหมอหนูจะกินน้ำเยอะๆค่ะ <laughs> อืม น่ารักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นห่วง <laughs> ทุกคนก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ แอบชอบหน้าม้าหนูได้ไหมเอ้ย หน้าม้าสระผมเมื่อวาน ผมฟูไหม <laughs> สิบสองนาทีแล้วขอแค่ยี่สิบนาทีพอนะ โอ้ ขอบคุณนะทุกคน ทุกคนพิมพ์ว่าไม่เป็นไรเยอะมากๆเลย แล้วก็บอกว่าเป็นห่วง ทุกคนไล่ไปนอนเหรอ <laughs> ได้เลย เดี๋ยวจะรีบอาบน้ำแล้วนอนแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ เพราะว่าเวลาเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม เราก็ต้องแบบยกขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่งั้นเราก็ต้องก้มใช่ไหม แล้วก็จะปวด เราก็ต้องต้องยก แล้วเวลานอนอ่ะ เวลาตั้งนาฬิกาปลุก เราก็ต้องยกมาเหมือนกัน แล้วมันจะตกใส่หน้าเราบ่อยมาก <laughs> ก็เลย อ่า ไปนอนข้างๆแล้วกัน <laughs> ผมไม่พูแต่ผมเป็นห่วงครับ อืม ขอบคุณครับ ให้ว่าสิ่งใดดีครับ ไลฟ์เสร็จพักผ่อนนะ อืม ว่าสิ่งใดดีนะ วาด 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 เฮ้ย ออกแบบ ออกแบบห้าวเป้งละกันว่าเป็นยังไง วาดพี่มะเมี่ยง <laughs> เออ อ่านไม่ทันไม่เห็นเลย เป็นช่วงโซเชียลดีท็อกในตัว อ๋อ ใช่ เวลาบอลลูนเราก็ต้องแบบว่า อ่านให้ทันเพราะว่ามันไกลมากอะ เง่ มามาเป่าเพียงเพียงเป่าให้หน่อย <laughs> ใช่ดูลำบากมาก <laughs> ใช่ไหมทุกคน แต่เมื่อเช้าอะเยอะกว่านี้ แต่ว่าพี่มามิงให้กินยาไปตอนตอน
ยาพิษ
ช่วงหนึ่ง
เอายาพิษให้กินฉันก็กิน
<laughs> อยากหันไปมากเลย <laughs> หันได้แต่ตา
เดเดเด เดเดเดโอ้นั่งหลังตรงตรง
ใช่ มีแต่คนแซวนั่งหลังตรงมากแบบเป็นองค์หญิงนั่งหลังตรง
วันนี้แชมพูน่ากลัวมากค่ะตอนเข้ามาแล้วแบบค่อยๆเออสวัสดี
<laughs>
น่ากลัวมากหนูผี
พี่มามิงเป่าให้หน่อย ไม่ ปากเหม็น <laughs> ลาเล่น
ได้จะเอาโอ้ยดูดูดิ
<laughs> หันไปได้หันไปได้
อาหารน่ากลัวมาก
จะอะไรนะ จะแต่งแฟนซองให้เธอเสร็จแล้ว เย้ ลาฟังเลยค่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เสื้อหนูมันเป็นสีขาวแล้วพอตัวหนังสือสีขาวแล้วข้างหลังสีดำอ่านยากมาก นี่ต้องแบบนี้ ใช่ มามิงอย่าแซวน้อง มามิงอย่าแซวน้อง
แซวไหนก่อน
เออ อย่าแซวน้อง อย่าแซวน้องเข้าใจไหม หนูอะไร หนูลองอาบน้ำอุ่นแล้วก็ลองนวดนวด คุณหมอบอกว่าห้ามยืดยืดห้ามนวดให้พักไว้เลย <laughs> ห้ามทำอะไรสักอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรได้บ้างนะ
แค่นี้
<laughs> อะไรอย่างนี้ ดูแลตัวเองดีๆสัญญาสัญญากันนะ โอ้ <laughs> พยักหน้าไปแล้ว
อ๋อ
พยักหน้าก็เจ็บ สัญญาค่ะ <laughs> ก็คือเราต้องแบบนั่งหลังตรงตลอดเวลา นอนก็ถ้าตะแคงขวามันจะเจ็บมากก็เลยต้องนอนเงยแบบแหงนขึ้นข้างบนอย่างเดียว ซึ่งปกติไม่ไม่นอนแหงนขึ้นข้างบนเลย ไม่เป็นไม่ฝืนอย่าไหวฮะเดี๋ยวนะ robot ใช่เป็น robot หนูอ่านได้เป็นคำคำไม่เห็นเลย หมอบอกไงก็ทำงั้นอย่าดื้อได้เลยค่ะ เวลาขึ้นลงบันไดก็ต้องแบบระวังมากๆ เพราะว่าเราแบบก้มลงไม่ได้เราก็ต้องใช้ตาเอาใช่ไหมแล้วก็แบบลงขึ้นลงขึ้นแบบอึ๊บอึ๊บอึ๊บอะไรอย่างงี้ บางทีก็ให้คนอื่นช่วยเดินขึ้นลงบันได แต่ว่าเมื่อเช้าเป็นหนักกว่านี้ เมื่อเช้าคือแบบขยับก็ปวดมาก แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มได้แล้วค่ะ นี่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 เริ่มได้แล้วพอตุ๊กตาบนเตียงเยอะไปเปล่า ไม่เยอะอบอุ่นนะจะบอกให้ ตุ๊กตานอนเป็นเพื่อน ต่อไปเรื่องยากก็คือ ไปล้างหน้าค่ะ <laughs> เรื่องยากก็คือเราจะต้องไปล้างหน้าอาบน้ำ ซึ่งเรามีแค่มือข้างเดียวที่ขยับได้อย่างฟิวอะไรอะไรนั่งมีระเบียบดีจัง <laughs> อืมพอละแรงไม่ได้ ใช่เราเรานั่งมีระเบียบเรียบร้อยมากๆ ให้มามิงช่วย เอ้ย <laughs> มามิงเหรอ มามิงนั่งข้างๆ แกฝืนขยับตัวเยอะนะ ใช่ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรก็จะนั่งเฉยๆ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนก็น่าจะเขียนหนังสือลำบาก ก็เลยน่าจะไปนั่ง นั่งอย่างเดียว เพราะว่าถ้านอนฟุบโต๊ะพักอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้ ฟุบโต๊ะก็ไม่ได้ น่าจะต้องไปนั่ง เพราะว่ามองกระดานก็ไม่ได้ <laughs> ไปนั่งทำอะไรดีเนี่ย <laughs> ไปนั่งเขียน เขียนสมุด <laughs> อะไรอะเนียนไม่อาบน้ำ อาบแล้ว เมื่อเช้าลองอาบน้ำดูแล้วค่ะ อาบได้อยู่แต่ว่าน่าจะไม่สะอาดมาก ก็เลยต้องแบบพยายามขัดขัดให้ทั่วทั่ว เดี๋ยวจ้างแม่บ้านยุพินไปดูแล <laughs> จ้างแพงๆเลยยุพิน เอ้ย จ้างถูกๆหรือแพงๆ จ้างถูกๆ <laughs> นอนดิ้นผิดท่า นอนสะดุ้งตื่น ไม่ใช่ คือเราพยายามพลิกตัวนอน แต่ว่ามันนอนไม่หลับเพราะมันรู้สึกแบบ วนวนวนอยู่ที่ตรงเนี้ยแบบวึมวึมวึมอะไรอย่างนี้ ก็เลยต้องตื่นมา search ว่าแบบเป็นอะไร ซึ่งหนูเป็นตั้งแต่วันที่สองกุมภาแต่ว่า ทุกคนปกติถ้าเวลาเราปวดเมื่อยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ เออนวดนวดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วมันก็เหมือนว่าจะดีขึ้น แต่มันก็เป็นอยู่ทุกวันหนูก็ไม่เอะใจ ใช่ ทำไมหนูถึงไม่เอะใจก็ไม่รู้ แต่ดีแล้วที่ไปหาหมอวันนี้ หรือว่าหนูอดทน <laughs> หนูอดทนตลอด ทุกคนรู้ไหมหนูค่อนข้างจะเศร้าหรือหนูต้องไปทำบุญที่วัด เพราะว่าช่วงโอโตนะจำได้ไหม หนูก็เจ็บเท้า ช่วงนั้นก็เจ็บข้อเท้า แล้วก็ต้องไปแสดง แต่ช่วงนี้ก็เป็นอันนี้อีก ต้องต้องไม่ทำอะไรแล้วนะ พรุ่งนี้มีไลฟ์ แต่ว่าก็เจ็บตรงนี้ โอเคค่ะ หนูต้องไปทำบุญค่ะ ทุกคนพาหนูไปทำบุญด้วย โอ้ย <laughs> พาหนูไปทำบุญด้วยนะ อะไรนะ ต้องหาอันที่อ่านง่ายๆ พักบ้าง พักบ้าง เดี๋ยววันนี้แหละ จะนอนแล้วไม่ทำอะไรแล้ว <laughs> แต่ว่าน่าจะไปตรวจ ดี เอ็ม เพราะว่าก็อ่าน ดี เอ็ม ทุกวันค่ะ เหมือนเดิม อ่าน ดี เอ็ม ทุกอันเหมือนเดิม อะไรอะเดี๋ยวไปขอพรให้เอ้ยขอบคุณนะ ใจดีจัง จงเป็นแชมพูที่แข็งแรงเพียง เพียง เราจะไปกันกี่โมงดีนะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ็นก่อน โอเค แต่ก็จะเอ็นไกลก็ไม่ค่อยเห็น พูดเหมือนเสียงซิริ ใช่ เรากำลังเรียนแบบซิริอยู่หรือเปล่า <sighs> รู้สึกตัวเองเรียบร้อย สงสารตัวเองจัง สงสารร่างกาย <laughs> พรุ่งนี้ลายป๊อปอัพเป็นห่วงเลย ไม่ต้องเป็นห่วง อย่างดี ช่วงนี้แกไม่ดื้อไม่ซนเดี๋ยวพี่ทำเอง ฝากดื้อหน่อยนะคะ <laughs> ชอบตอนนี้เหมือนเดินผ่าน ฮะ อะไรนะโจโจ พี่มิ้งอะเหรอ พี่มิ้ง <laughs> โจโจ เดี๋ยวก่อนนะ เอิ่ม เหยียบอะไรไม่รู้ อ่าได้แล้ว ทุกคนรู้ไหม วันก่อนก็เหยียบแม็กไปที ช่วงนี้หนูต้องไปทำบุญจริงๆค่ะ
ชงเบ้า
ใช่ หนูเพิ่งถามพี่เหมยไปเองว่ามันคืออะไร เขาเรียกปีชงใช่ปะ ใช่ นั่นแหละ หรือว่าปี
นึกว่าหญิงพูดด้วยไม่หันมามอง
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวคุยกันทุกคน ไม่ <laughs> มอง
คุยเลยหันมาทางนี้คุยกับเขา
กลับมา อ้าวสวัสดี
เขาเขาจะได้รู้ feel ว่าเวลาคุยกับแชมพูเป็นยังไง
สวัสดี คุยกับหนูก็ประมาณนี้ คุยได้อยู่นะ แต่ไม่หัน
ยิงมา
<laughs> กลับมาแล้ว
ก นั่นแหละ
อะไรอะ พี่ชอบเวลาแชมป์นิ่งๆนี้นะ น่ารักดี <laughs> แต่หนูไม่ชอบอะ ไม่ชอบนะ ใช่แชมแชม robot เป็น robot เลย baby จระเข้ ไกลอะไม่เห็นแล้ว ต้องขยับ โอ้ใช่ไหมน่ากลัวเนาะ <laughs> แบบงึกกึกกึกเหมือนแบบว่าพี่มิงก็บอกน่ากลัวเพราะว่าตอนที่พี่มิงเปิดประตูมาไงเราก็หันไปแบบเงี้ยแล้วก็แบบ <laughs> เงียบ เขินเขิน ไม่เห็นนะ <laughs> ต้องไกล จะคุยต้องหมุนแล้วใช่จะคุยต้องหมุน อย่าเลยอย่าเนาะให้น้องเป็นนานเลยต้องให้หายไวๆ <laughs> ใช่น่าจะหายไวๆดีกว่านะ <laughs> อืม ใช่ดูเรียบร้อยไหมเรียบร้อย แปลกๆหุ่นยนต์ อ่าตอนนี้กำลัง cover เป็นหุ่นยนต์ค่ะ กินน้ำก่อนคอแห้งมาก อืม อย่าทำตอนดึกๆล่ะ <laughs> ตอนดึกๆนี่น่ากลัวเลยนะ <laughs> ตอนนี้ก็ดึกนะ <laughs> สี่ทุ่มแล้ว นะชอบแชมแชมตอนนี้ดูเรียบร้อยได้ค่ะตอนนี้นั่งหลังตรงมากเป็นแบบว่าองค์หญิงอะไรอย่างนี้ <laughs> อ่าโอเคค่ะทุกคนวันนี้วันวันนี้วันอะไรพี่มิงวันพุธพรุ่งนี้วันพฤหัสไปเรียนวันศุกร์หยุดงั้นเดี๋ยววันศุกร์มาคุยได้อีกนะคะ แป๊บหนึ่ง ไม่สามารถทำอะไรได้ <sighs> ท้อแท้ <laughs> ก็ไว้วันศุกร์เรามาคุยได้อีกนะคะ อะไร ก้มหน้าผิด นี่มีล้มใช่เราต้องแบบ ประคับประคองตัวเองเพราะว่าไม่ชอบให้ตัวเองแบบว่าบาดเจ็บเท่าไหร่แต่ว่ามันชอบเป็นเองเพราะว่าแบบเวลาเราทำอะไรแบบว่าต้มน้ำหั่นผักอะไรเงี้ยเราระวังมากไม่อยากให้ตัวเองมีบาดแผลอะไรเงี้ยแต่มันชอบเป็นโรคแบบนี้แบบเจ็บข้อเท้าปวดหลังปวดคอปวดข้อมือใช่มันจะมีช่วงหนึ่ง ปวดตรงนี้เหมือนกัน เนี่ยตรงนี้เลย ใช่ ทำอะไรก็ลำบากมาก ตอนนั้นก็ต้องหยุดหยุดซ้อมเต้นไปเหมือนกัน ใช่ อืม เศร้าเนาะ เราอุตส่าห์ระวังตัวเองอะ <laughs> เหมือนมานั่งบ่นให้ทุกคนฟัง <laughs> ก็วันนี้แชมพูก็ขอไปพักผ่อนกันนะคะ ใช่ทุกคนไปทำบุญกันค่ะ <laughs> แชมแชมโซนไง โน่ ไม่โซนเลย เวลาแบบอะไรเงี้ยก็จะระวังตัวมากๆ แต่มันชอบเป็นโรคอะไรที่แบบเกิดขึ้นมาเองแบบเนี้ยตลอด ตาเศร้าเลย <laughs> หายไวๆนะ เหมือนกัน อ่ะเหมือนกันทุกคนไม่ได้ป่วย <laughs> ก็ฝันดีนะคะ วันนี้ไว้เรามาคุยกันใหม่นะคะ หายไวๆนะแชมพูเป็นห่วงนะ ขอบคุณค่ะ ต้องกลับมาแข็งแรงนะ อืม ได้เลย ครั้งต่อไปจะไม่หันแบบนี้แล้วนะ <laughs> จะไม่หันแบบหุ่นยนต์แล้วนะ แบบ น่ากลัวนะ <laughs> ไปกันนะ ฝันดีค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนมาคุยด้วยวันนี้ ถึงจะเป็นเวลาเพียงเล็กน้อย แต่ว่าก็สนุกมากเลย เพราะว่าไม่ได้คุยกับทุกคนนานมาก คิดถึง กึดเติงหาเน้อเจ้า <laughs> ไว้วันอื่นเรามาคุยเรื่องฮาเป้งกัน ดีไหม วันนี้น่าจะหยิบโทรศัพท์ลำบากอะไรลำบาก แต่ก่อนจะไปทุกคนคะ หนูยังมีปริศนาอยู่เลยว่าตอนนี้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งสีเหลืองหายไปไหนไม่รู้ จริงๆหายไปแล้ว <laughs> พี่มามิงก็ไม่เห็นเหมือนกัน ปกติพี่มามิงจะยืมถ่ายออกกำลังกาย แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว ไร้ร่องรอย <laughs> ใช่ พี่มิงอะยืมถ่ายออกกำลังกายบ่อยมาก
ส่งการบ้านบอกเขาด้วยไม่ได้ยืมออกกำลังกายอะไรเขางง
<laughs> ง่วงแล้วต้องไปนอนแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย เป็นโรบอทปิดไลฟ์ ป่วยรักษาหายได้แต่คิดถึงแชมพูไม่มีวันหายครับ ไหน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  บ๊ายบายบ๊ายบายวางไว้ไหนละล่ะครับ นั่นสิ <laughs> บ๊ายบายฝันดีทุกคนขอบคุณสำหรับของขวัญนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่มาคุยกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ร้านนี้สามารถมาเปิดดูหุ่นยนต์ได้นะคะ <laughs> ย้อนหลังหุ่นยนต์ บ๊ายบาย ไปแล้ว ฝันดีนะ บ๊ายบาย กดยังไงดี กดเลยนะ <laughs> บาย